ทุจ้ากันทุจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น้องบิวตี้ มื้อนั้นเฮามาตามต่องวดเนาะ
จ้ะงวดที่หนึ่ง
จ้ะ
มันเป็น42
แล้ว
24เลขออก324
มาตามบอกว่าบ่ทันได้ว่าซั่นจ้ะบัดนี้ก็เลยมาตามอีกว่า ให้แม่เพิ่นถามน้องบิวตี้ให้ว่าน้องบิวตี้ฝันแล้วไป เพิ่นบอกถูกมาสองงวดติดแม่นบ่
มัก50จ้าลูกสาวว่า50มักคือจังน้องว่านี่ล่ะคือน้องว่า50มื้อนั้นเพิ่นก็มักตัวเดียวกันนี่ล่ะ
เป็นจังได50เพิ่นได้มาจังได
อันที่แรกเพิ่นมาแต่โรงเรียนเลยถามเพิ่นว่าบิวบิว ฟ้าใสบอกแม่ว่าฟ้าใสมัก50ลูกมักคือน้องบ่เพิ่นเลยบ่ปาก แล้วบัดนี้เพิ่นเลยว่ามักคือมันอยู่ดีแหละเนาะแม่ ว่าซั่นว่า
เพิ่นฝันบ่
ก็มักคือมันอยู่แม่ว่าซั่น
เพิ่นฝันบ่บัดนี้
เพิ่นบ่ฝันหยัง
น้องบิวตี้น่ะ
บ่ฝันหยัง แต่เล่นนำหมู่อะต่อยอะต่อยอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
หากบ่ไปบ่ฝันอิหยังไปเล่นแต่นำหมู่ไปนำกันแล้วเด้นำหมู่ไอ้ตัน ไอ้ดอมไอ้บิวตอนแรกนำคนกันไปมื้อเช้าออกกลางบ้าน
ค่ะ
ออกไปเล่นกลางบ้านเพิ่นว่าเพิ่นมักคือกันกับเนี่ยกับผู้ใหญ่ผู้น้องเพิ่นว่านี่
เอา50นี่แม่นฟ้าใสบ่
อันตัวเดียวกันแต่เพิ่นน่ะก็มักคือน้อง
ฟ้าใสนี่เพิ่นได้มาจังไดบัดนี้
อันเพิ่นฝันว่าเพิ่นเว้าคือเด็กน้อยเว้าของเด็กน้อยเพิ่นว่าเด็กน้อยมาเล่นฝันว่าเด็กน้อยมาหาเด็กน้อยบ้านโนนล่ะน้องปีใหม่น้องปีใหม่มาหาแม่เขามาหาในเรือนมาปลุกในเรือนมาหลอกในเรือนว่าซั่นเพิ่นใช้คำว่าหลอก
อืม
เด็กน้อยเนาะเพิ่นก็เว้าไปเนาะ
จักปีน้องฟ้าใสน่ะ
ส่ำกันเพิ่นน่ะเกิดก่อนปีหนึ่ง
จักปีแล้ว
อันนี้ได้4ปีเพิ่นได้5ปี
เด็กน้อย4ปีฝัน
จ้าได้4ปี ก็แปลกอยู่ดิอันมาเว้าสู่แม่ฟังแหมว่า
เฮ็ดหยัง
ฝันว่าปีใหม่มาหาปีใหม่มาหาซั่นเพิ่นว่า
อืม
เว้าอยู่หน้าบ้านนี่ปีใหม่มาหาเอาปีใหม่มาหาแล้วเป็นจั่งใดล่ะลูกปีใหม่มาหา50น่ะแม่50เพิ่นว่า ก็ว่า50น่ะแม่50ซื้อให้เด้อซื้อให้เด้อว่าซั่นว่า
อืม
เออๆๆจ้าเดี๋ยวแม่ซื้อให้เลยว่าส่ำนี้ก็พอก็บ่ได้สนใจของแก
บอกซื้อให้แหน่เด้อซื้อให้แหน่เด้อ
แกบอกว่าซื้อให้แหน่เด้อซื้อให้แหน่เด้อบ่ได้สนใจของแกปานใด ก็ว่าจ้าเออแล้วโลดแกก็บ่เว้าอีกบัดนี้พอดีเอื้อยเลิกโรงเรียนมาเลยเว้าให้ฟังว่าอันน้องมัก50มักคือกันกับน้องบ่เพิ่นเลยบ่ปากเอาไปมาเพิ่นก็เลยว่าเออมักคือกันอยู่แม่ซั่น
อืม อืม
บอกคำเดียวนั่นล่ะแล้วก็บ่เว้าหยังอีกแล้วก็บ่มีเลขตัวใดมีตัวเดียวที่ว่ามักนำน้องนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าจักสิออกบ่ออกนี่ล่ะแม่
งวดก่อนเพิ่นมัก 41
แต่ว่ามักอยู่ มัก41จ้า
ออก42
จะออก42
งวดนี้มัก50
มื้อนี้มัก50
อืม
คือกันกับน้องกับอันฟ้าใส
อืม
อีหล่าฟ้าใสมาเว้าสู่ยายฟังดู
ฝันวางไหนเว้าสู่ฟังแหน่เร็วๆลูกมา
เร็วๆฝันว่าจัง
ฝันว่าไหนอีหล่าฝันว่าไหน
ฝันวางไหนเว้าสู่ฟังแหน่เร็ว
ไดลูก
ฟ้าใสฝันว่าไหน
หาอีหลีล่ะอ้าแล้วหา
หามาแท้ เอามามาเร็วๆฝันวางไหนก็ได้ยินว่าฝันเร็วๆเร็วๆ
อืม
ไปแล้วบาดนี้
บ่เว้า
ไปแล้ว บอกให้แม่ฟังคำเดียว
แต่ว่าเว้าแต่กับแม่
บอกแต่กับแม่
อ้าปากแล้วก็ไปเลย
บ่เว้าแล้วเว้าแต่กับแม่ เว้าอยู่หน้าบ้านผู้พ่ออันฟันฟืนเอาเข้าเรือนเพิ่นก็เว้า
อืม อืม
แล้วเพิ่นก็เว้าแต่กับแม่เพิ่นก็
อยู่ดีๆก็เว้าขึ้นบ่
เจ้าอยู่ดีๆก็เว้าขึ้นนี่ล่ะเว้าขึ้นว่าอั่นปีใหม่มาหาเด้แม่ว่าซั่นเอ้าปีใหม่เป็นหยังคือมาหา เอ้าปีใหม่มาแหมมาในฝันแหมปีใหม่มาหลอกว่าซั่น
อ่ะ
อืม
ว่าปีใหม่มาหลอกว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้หญิงคือกันนางนั่นก็เป็นผู้หญิงกันอีหล่า
อืม
ปีใหม่นี่
ผู้หญิงคือกัน
อืม
จ้ะหมู่เกิดก่อนปีหนึ่ง
หมู่เดียวกัน
หมู่เล่นนำกัน
อืม
จ้ะหมู่เล่นนำกันอยู่โรงเรียนอบต.แต่ว่าเขาเข้าโรงเรียนใหญ่เพิ่นนี่ยังอยู่โรงเรียนอบต.อยู่
อืม อืม อืม
อืม
แต่ว่าเล่นนำกันหั้นบ่ได้ไปเล่นนำกันโดนแล้วล่ะเพราะว่าอยู่โรงเรียนก็เล่นนำกันบัดนี้แกก็บ่ได้เล่นนำแกก็เล่นอยู่โรงเรียน
อืม ปีใหม่มาหลอกคนว่าเลขบ่
ปีใหม่มาหลอกเนาะมาหลอก
ปีใหม่บ่ทันได้อันเป็น
บ่ว่ามาบอกนี่มาหลอกนี่มาหลอกนี่ในฝัน
อืม อืม
จ้ะ
มาหลอกว่าซั่นว่า
มาหลอกว่าอิหยังก็ว่า
50เด้อแม่ว่าซั่น
โอ้
ซื้อเอาว่าซั่นมาหลอกว่า50เอาเจ้าล่ะคิดว่ามาหลอกกันนะ50นะ50ซื้อเอาเด้อแม่เด้อ ว่าซั่นว่า
เออ
ซื้อให้นำแม่เด้อว่าซั่นก็สู้ขาแม่ซื้อให้นำเด้อแม่ซื้อให้นำ
อืม
แล้วเพิ่นเว้าส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่ามาหลอกเพิ่นว่าปีใหม่มาหลอก
จ้ะ เว้าบ่ถ่อม
อันก็ บ่รู้ว่ามันสิถ่องบ่ถ่องแต่ว่าแกว่าปีใหม่มาหลอก
ปกติแกก็สิว่าปีใหม่มาบอก
ประมาณนี้แต่ว่าแกบ่ว่ามาบอกนี่แต่แกว่ามาหลอก
ประมาณนี้ ว่าบ่ซัด
จะมาหลอก ก็เว้าซัดอยู่ดิฟ้าใสน่ะ
บ่
แต่ว่าเวลาเว้าแล้วบ่รู้ว่าเป็นหยังแกว่ามาหลอกได้ยินแม่นี่ได้ยินว่ามาหลอกแหม ว่าปีใหม่มาหลอกแต่ว่าปีใหม่เป็นคนนี่
คือแก
อืม
จ้ะ
เป็นคนที่บ่เป็นผีแม่ได้มาหาว่าซั่นว่า
อืม
เพิ่นว่าปีใหม่มาหาเพิ่นว่า
เออ
อืม
บัดเพิ่นเลยว่าปีใหม่มาหามาหลอกว่าซั่นสิมาบอกก็ว่ามาบอกซั่นตั่วเนาะ มันก็สิเว้าบ่ถ่องมันก็สิความจำผิดคือว่านั่นล่ะ บ่ตันบัดนี้ผู้ใหญ่อันเลิกโรงเรียนมาก็เลยถามว่ามักตัวเดียวกันบ่กับน้องน่ะอีหล่ามักตัวเดียวกันบ่น้องว่าน้องบอกแม่ว่า50ดิ เพิ่นก็เลยนั่งนิ่งเบิ่งเพิ่นเลยเบิ่งเพิ่นอันนิ่งยืนนิ่งนั่งนิ่งล่ะอยู่ข้างน่ะอันยืนอยู่หั่นล่ะเออก็ทรงมักคือกันนี่เดะล่ะกับมันแม่ กับน้องเพิ่นน่ะนะเอาซะล่ะมันมักคือกันอยู่เดะล่ะกับอันฟ้าใสว่าซั่นมักคือมันอยู่ซั่นนี่เพิ่นว่าเดะนี่เว้าอยู่หั่น ตัวนี้อีหลีบ่ล่ะอีหล่าคันแม่นแม่ซื้อ
แกว่างได้บัด
เออเอาคือมันเนี่ยล่ะซั่น
โอ้
เอาคือมันว่าซั่นว่าจั่งซี้แหมว่ากับน้องว่าเอาคือมัน
ตัวใดก็
50ว่า 50แกว่า50นี่
50
นี่คือน้องว่า50แต่ว่าสู่ใหญ่ฟังว่า50แกเลยว่าเออเอาคือมันน่ะ เอาคือฟ้าใสล่ะว่าซั่น ส่งมักคือฟ้าใสอยู่ บัดส่งมักคือฟ้าใสอยู่แต่ว่าจักสิออกบ่ออกเลขบ่มีหากเนาะ ผู้ <laughs> ใหญ่เฮาว่าแต่ว่าแกว่า
หา
50 ตัวเดียวนี่บ่
มักคือจังน้องแต่ตัวเดียวแม่มีตัวเดียว
น้อง ก็ว่า50เอื้อยว่าก็มัก50คือกันโอ้แม่นเด้อพี่น้องเด้อแม่นเด้อ
ก็ว่า 50จ้ะ เอาตัวอันเพราะว่าแกเอาตัวเดียวกันกับน้องแกว่ามักคือฟ้าใสอยู่ว่าจังซี่แหม
แม่นเด้อ แม่นเด้อพี่น้อง
อืม
ก็บ่มีตัวใดอีกก็มีตัวนี้ล่ะ แกก็ถามอันผู้น้องก็มาเว้ากับแม่แล้วก็แล้วโลด
อืม
จักสิตัวใดก็ว่า50แล้วก็
บัดนี้ผู้แม่นี่ฝันบ่นี่
อัน มันว่ามันลูกบอกหลายมื้อแล้วเนาะ 2-3 มื้อแล้วเนาะ
จ้า
อันมื้อนั้น ฝันก็จักมันฝันจักมันฝันมันสิเว้าอยู่บ่ล่ะความฝัน
อืม
เล่าอยู่บ่
ฝันเป็นตะเป็นเลขอยู่บ่
เล่าอยู่บ่
เป็นตะเป็นเลขบ่
มันสิบ่นั่นกับลูกบ่
บ่ย่านมันขัดเลขลูก
อืมอันลูก
มันก็บ่คัดเลขลูกดอกเพราะว่าเขาก็มักทั้งสองคนเขาอยู่มัก50เขาบอกมื้อนั้น อันนี้คือเลขของเขาเนาะ
เอาเรียกลูกก่อน
จ้า
อันเลขลูกคือ50นี่ล่ะ
อืม
0550เขามักนั่น
อืม
จ้า
จ้าบัดนี้เลขแม่นี่บัดฝันจะฝันอีหยังบ่ฝันเห็นงูสองตัว งูสองตัวซ้ำแขนอีหลานนี่ล่ะ จ้าบัดนี้แล่นแล่นแล่นคล้ายๆกับว่ามันแล่นเฮียงกันจังซี่แหม
อืม
ในฝันน่ะมันแล่นเฮียงกัน
ใส่ก่อนมันเฮี้ยงกันอยู่งูสองตัวน่ะ
จ้ามันเฮียง งูสองตัวคือจังยืนเบิ่งอยู่จังยืนเบิ่งน่ะมันแล่นลอยไล่ลอยไล่มามันเฮียงกันไป
อืม
แล้วหัวสองหัวมันก็อยู่จังซี่แหม
ฟันกันอยู่
เอาแต่หัวที่ฝันอันนี้มันบ่มี
โอ้
มีแต่หัวจังซี่แหม
อืม
มันจะแล่นรวยไล่รวยไล่อ้อมไปอ้อมมาให้เฮาเบิ่งมันก็แล่นมันก็อยู่จังซี่
งูเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวอยู่บ่ล่ะใหญ่มันบ่เกี่ยวดอก
บ่
เกี่ยวแต่
มันเกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวแต่หัว
มันเกี่ยวมันก็ต้องเป็นจังซี่ตัวเกี่ยว
อ๋อ
มันก็ต้องเกี่ยวตัวอันนี้มันไปมันเอาแต่หัวนี่แหม
โอ้มันไปนำกันซ่องร่องซ่องร่อง
แต่หัว
7 2
อยู่
ไปนำกันซ่องลองซ่องลองแต่ว่าหัวมันหัวคือจังมันสิตอดกันคือบ่ตอดนี่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันไกวกันจังซี่แหม
ไปกันอยู่สิ
อืม
อืม
มันแล่นแล้วมันก็ไปมันแล่นมันก็จะมาโตมันเฮียงกันจังซี่เห็นบ่มันก็จังไปจังฉาไปจังฉาให้เฮาเบิ่งจังฉาแล่นตำหน้าแล่นตำหลังก็ไกวกันขึ้นมาก็ได้
เออๆ
งูตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ตำหน้าตำหลังนี่ ซ้ำนี่
งูน่ะ
จ้ะโอ้แม่ขอโทษนี่ซ้ำนี่ล่ะแขนตัวน้อยๆซ้ำนี่ล่ะบ่ใหญ่ดอก
อุ้ย
เอาตีเลขมานี่
เฮ้ยบ่รู้คือกัน
72
อย่าให้ตีคือจังหวัดก่อน
77
324กับเลขเขากับหนู
อืม
ตีบ่เป็นนี่ว่าเลขเป็น8กับเลขออกมาแล้วโอ้ยคือมันตีคิ้วปานนั้นบ่ติตีแหมมันตีบ่
อืม เอาตีร่องเมืองดูตีร่องเมืองดู
คิ้วแม่นี่แหม ฮะ
ตีร่องเมืองดู
ตีลองเบิ่งบ่
แม่น งูสองตัวมีแต่หัวมากพันกันอยู่นี่
หัวมันบ่แม่นว่ากอดกันนี่แม่ป้าบ่แม่นว่ากอดกันนี่บ่แม่นกอดนี่มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันสิอยู่จังซี่มันก็ไปจังซี่
อืม
อืม
จังมันไปจังซี่แล้วมันก็ไปจังซี่ มันแล่นนำกันสองตัวมันไปจังซี่
อืม
เขียนเลย77 72
มันบ่รู้ว่ามัน
7772เนาะ
คือว่า
อืม
สิเลขเบิ้ลบ่คือว่าเลขเบิ้ล
มันเบิ้ลตัวใดคิดว่าในใจ
มันเป็นเกตเด้
อืม
ก็สิ
จักเป็นหยังค่อยบ่เว้าออกมาโลด
จักมันเป็นไดบุมันเป็นงวดก่อนมันก็แทงสามเที่ยมันยังบ่ถือกันเด้ <laughs> มันยิ่งยางข้างหน้าผู้ชายยางนำก้น
มันไปออกลาว
แทงสามเที่ยมันยังบ่ออกนี่
มันไปออกเพื่อนบ้าน เขียนเลย77 กับ 72 เท่านั้น
ก็ บ่กล้าก็นั่น ล่ะตูแม่ป้าว่านั่นล่ะ
เลขลูกนั่น50อยู่แล้ว
จ้าได้ 50
เลขแม่นั่น72กับ77
จ้านั่นล่ะมันมาจังซี่ล่ะงูสองตัวมันเฮี้ยงกันมาจังซี่แหมก็จักสิฝันมันก็ฝันแบบนี้นะมันถ้าเฮาสิตีว่าจั่งใด
บ่ต้องมากมาย อืม
อืม
กับอันซื้อใกล้เคียงหรือบ่ซื้อใกล้เคียงก็จักสิว่าจั่งใดแต่ว่ามันเป็นงูสองตัวเฮี้ยงกันแล้วมันก็หัวมันก็หยอกกันเล่นอยู่จังซี้
อืม
อืม
เอ้าฟ้าใสในฝันเห็นฟ้าใสไปนำแม่พร้อมอันในฝันได้บอกกับฟ้าใสว่าเอ้าฟ้าใสลูกมาเบิ่งงูมันคือหยอกกันให้เฮาเบิ่งผู้นั้นมันแล่นไปแล่นมาตามไปตามมาอยู่ว่าซั่นเลขงูสองตัว
อืม
ในฝันได้ว่าจั่งซี้บัดนี้ก็จะคือประมาณว่ามันเป็นเลขเบิ้ล
อืม
จ้า
เอาจังสี่เด้บาดนี้ เป็นจังสี่ดิเป็นจังได
หมาหน่อย
เบิ่งดูเบิ่งซะก่อนในเจ้าของน่ะ มันเป็นจังซั่นล่ะ
งามอยู่ งามอยู่มันสิเป็นตัวนี้ล่ะมันก็งามอยู่
แม่ คือว่าคุยแน่
50ก็บ่เขียนคำว่าลูกไว้เนี่ย
เอ้า
ลูกบ่
นั่นว่า
แม่ต่างหากลูกต่างหากเพราะว่าลูกนี่แม่นอยู่แล้ว
จ้า
อ่า
มันก็สิว่าซั่น
อืม
แสดงว่าลูกนี่แม่นทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่
เจ้าของฝัน แต่อัน
อืม
อ๋อ
คั
ผู้ใหญ่ล่ะแม่นคัก
นแม่ฝันก็จั่งใดล่ะมันก็ฝันมันก็ตามความฝันเนาะแต่ว่าเราตีเลขออกมาก็มันก็มาจั่งซี้จักสิมักนำเราบ่ก็บ่รู้แต่ว่าเลขมันบ่มีฮากบัดนี้ของลูกสาวนี่ว่า41เงาะเมืองหันน่ะมันว่ามัก
โอ้ผู้ใหญ่แม่นกว่า
อืม
อืม
เอานี่มันเป็นจังซี่
41 บิวตี้ว่ามักบัดนี้งวดนี้ถามแล้วว่ามักคือน้องอันนี้เพิ่นยืนยันว่าเพิ่นมักคือน้องเพิ่น
อืม
ของลูก50ของแม่77กับ72เด้อพี่น้องนะครับ ฟังเราฝันเรายังมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นจนจบ
ข่อย
อ้าว
จ้ะ
ถือดีๆถือดีๆ
ฟ้าใส
ฟ้าใส
อย่าติง
อืมแน่ ผู้ลูกได้50สองคนได้คือกันมักคือกัน
จ้าแม่น50สองคนมักตัวเดียวกัน
ส่วนแม่นี่ก็ได้มาฝันเห็นงูสองตัว
งูสองตัว
เอาแต่หัว เอาแต่หัว
มันเฮี้ยงกันเด้โตมันเฮี้ยงกัน
โอ้เฮี้ยงกันลองซองเบิ่ง
แต่ว่าหัวมันกวยกัน
หัวกล้วยกัน
หัวมันสับกันมันกวยกันมันคือจั่งมันสิหยอกกันแต่มันคือจั่งมันสิบ่กัดกันมันสิอยากกัดกันมันสิหยอกกันมันก็เฮ็ดให้เราเบิ่งหั้นน่ะ
อืม อย่า อืมอย่าว่าเป็น5566เด้อล่ะ
คือเบิ่นไปไกลแท้ติ
เอาเท่านี้ล่ะเนาะ
จ้ะ
เอา7772นี่ล่ะนี่คือแม่ฝันเนาะ
แล้วเอา 7772นี่ล่ะ จ้ะนี่ผู้แม่ฝัน
ค่ะ
ก็ว่าแต่งูเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
หา ให้มันๆขอบคุณหลายๆจ้ะ
คันว่า 66 มันคือสิขึ้นแต้มขึ้นติ
อืม